ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับทุกผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านชื่อร้านครัวเมืองไม้
ครับ
เขาอยู่ในวูด
ครับ
วูด
แลนด์
วูดแลนด์
แลนด์เมืองไม้นะครับ
เมืองอยู่ที่
ครับ
นครชัยศรี
นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะแต่เมนูที่จะมาสอนมันมีความน่าสนใจอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วปลากระพงไอซอสทั้งหลายเนี่ย
ครับผม
ครับ
มันก็มีความเป็นปกติของมันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นปลากระพง
ครับ ครับผม
ที่ใช้2ซอสครับ
ครับผม
คือซอสมะขามแล้วก็ยำส้มโอด้วย
ฮะ
รวมกัน
รวมกันแล้วก็เวลากินเนี่ยต้องราดทั้งสองซอส แล้วมันอร่อยแตกต่างจริงท่านผู้ชม
ต้องราดสองซอสเลย
ราดสองซอสมันจะอร่อยแตกต่างคือวิธีคิดอันนี้มันเป็นวิธีคิดใหม่ ในวิธีคิดใหม่เลยเอามาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าถ้าเราจะทำอะไรที่เป็น fusion food ขึ้นมาวิธีคิดแบบนี้สุดยอดมากๆขอเชิญท่านผู้ชมพบกับดร.ณัฐกฤษทิวไผ่งามเจ้าของร้านครัวเมืองไม้ครับ
พี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหตัวเบลอเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวเบลอเลย
ครับผม ครับผม คุณเอกนะฮะหรือว่าดร.ณัฐกฤษเนี่ยเป็นเจ้าของร้านครัวเมืองไม้
ครับ
ครับ
อยู่ตรงไหนครับ
นครชัยศรีนครปฐมครับ จาก
นครชัยศรี
ท่านาเข้าไปก็ประมาณ10 กิโลเมตรฮะ
10 กิโลเมตรครับอยู่ตรงนั้นเลยอยู่กันเขาเรียกวูดแลนด์
ใช่ครับ ครับ
วูดแลนด์เมือง
ตรงนั้นเป็นวูดแลนด์
วูดแลนด์เมืองไม้เป็น
ไม้
วูด
สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นรีสอร์ทด้วยครับ
ใช่ใช่แต่ว่าของเราก็เป็นครัวเมืองไม้อยู่ที่นั่นนะครับ
ใช่ครับอยู่ที่นั่นครับผม
และเมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูเอกของเราอันหนึ่งเลย
ใช่ครับเพราะเป็นของท้องถิ่นของนครปฐมก็ปลานี่ก็บางทีผมก็จับมาเองเป็นปลาธรรมชาตินะครับ
อ่าใช่
จริงว่ะ
กับเป็นปลาออร์แกนิกที่เลี้ยงอยู่ในบ่อเราเองไม่ได้ให้อาหารเขาหากินเอง
อ๋อ
น้ำก็ไม่ได้
โอ้ทำไมคุณใจร้ายขนาดนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้อยู่ตามธรรมชาติ
เขาต้องการความเป็นธรรมชาติ
อ๋อหมายถึง
อยู่ตามธรรมชาติ
ใช่ครับ
ตามธรรมชาติ
ตรงนั้นมันสมบูรณ์
อาหารตามธรรมชาติเขาอุดม
อ๋อ
เขาเขา
สมบูรณ์อยู่แล้ว
อ๋อ
กินพวกปลาเล็กๆในบ่อครับ
อ๋
อ่าใช่
อ่า
อ
ที่
นึกว่าเป็นพวกคนใจร้ายไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องการความเป็นธรรมชาติออร์แกนิก
เหมือนส้มโอนะครับเพราะว่าปกติเป็นปลาราดน้ำปลาอย่างนี้ใช่ไหมครับส้มโอของดีนครศรีเราก็เลยเอามาทำ ครับ
เพราะฉะนั้นมาดูกันว่ามันน่าสนใจตรงไหนทำไมผมถึงพูดคำว่ามันเป็นอะไรเมนูหนึ่งที่น่าสนใจเพราะมันเป็นฟิวชั่นมันเป็นอะไรที่แตกต่างไปมากเพราะมันมี2อย่างท่านผู้ชมมันมีซอสมะขามอันหนึ่งแน่ๆแล้วมันยังมียำส้มโอและกินพร้อมกันกับปลาที่ทอดสดๆใหม่ๆ
ครับ นอกจาก fusion food แล้วอย่างที่อาเคยบอกว่าเป็นของดีประจำท้องถิ่น
ใช่ที่เอามาใช้
ใช่
เรามาดูกันเลยนะครับปลากระพงซอสมะขาม ยำส้มโอจากครัวเมืองไม้นี่ฮะมันน่านั่งไหมล่ะ มันน่านั่งไหมล่ะเนี่ยอย่างนี้จริงๆเลยสมฐานะสมฐานะก็ทิวไผ่งามอะครับก็น่าจะสมฐานะนะฮะเนี่ยดูดิดูร้านเขาดิน่านั่งจริงๆครับ น่านั่งแบบสุดยอดจริงๆฮะแต่อาหารเด็ดสำคัญเริ่มต้นจาก
เริ่มต้นจากนะครับอันนี้เป็นซอสมะขามนะครับก็มีกระเทียมสดนะครับเอามาซอยนะครับแล้วก็ทอดใส่น้ำมันลงไป
ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ตามด้วย
ตามด้วยพริกนะครับ
พริกครับพริกขี้หนูเนี่ยนะครับ
พริกขี้หนูนะครับแล้วก็
ครับซอยแล้วก็ใส่ลงไป
เคล็ดลับคือคั่วให้หอมนะครับแล้วก็น้ำมะขามเนี่ยทำเองนะครับแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับมันจะเริ่มค่อยๆข้นขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะฮะที่เราผสมเองครับ
ครับไล่ใส่ลงไปซอสปรุงรสนี่เป็นซอสที่เขาผสมเองด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย
ใช่ครับ น้ำมันหอยก็ประมาณแค่1ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อเพิ่มความข้นขึ้นน้ำมันเราใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับลองหลายอย่างแล้วอันนี้เป็นรสชาติที่ลงตัวมากนะครับ
ครับ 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 ครับ
เคี่ยวไปเรื่อยๆใช้ไฟแบบกลางๆนะครับ
ครับ
ต้องระวังไม่ให้ไฟร้อนเกินไปเสร็จแล้วก็เติมนะครับ พริกไทยสด
พริกไทย ครับ
ตามด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นนะครับขนาดกำลังพอเหมาะตามด้วยใบมะกรูด
ครับ ฉีกลงไป
ฉีกลงไปนะครับ
ครับ
ก่อนจะเสร็จนะครับก็จะใส่น้ำมะนาวอันนี้สำคัญนะครับใส่ก่อนไม่ได้ครับ
ครับ มาไม่งั้นเสียหมดเลยฮะมัน
ใช่เลยครับ
จะขมเลยพอเสร็จเรียบร้อยออกมาก็เป็นอย่างนี้แล้วพักไว้
ครับ เป็นอย่างนี้อันนี้
คราวนี้
ก็เป็นซอสอีกอันหนึ่งนะครับคือซอสยำส้มโอของดีนครชัยศรีน้ำปลาลงไปก่อนนะครับตามด้วยมะนาวต้องคั้นสดเลยนะครับก่อนหน้านั้นเลย
น้ำปลาลงไปก่อน ครับ ครับ แล้วก็
น้ำตาลทรายนะครับ
ครับผม
อันนี้ไม่ได้ใช้ไฟนะครับแล้วก็ยำ
ครับ
คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็จะมีพริกขี้หนูสดที่เตรียมไว้ซอยซะนะครับใส่เข้าไป ตามด้วยนะครับมะม่วงนะครับมะม่วงหั่นนะครับ ส้มโอแต่ว่าเรายังไม่เอาไปผสมกับน้ำซอสนะครับแยกกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็หัวหอมนะครับ
มะม่วงซอยแล้วก็ส้มโอ ครับ ครับ
แล้วก็
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์นะครับ พอวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟเราก็จะเอาน้ำยำที่เราทำไว้มาราด
ครับ
คราวนี้ก็เป็นวิธีการทำปลาของเรานะครับซึ่งเป็นปลาที่เราเลี้ยงเองคลุกแป้งสาลีลงไปกับปลานะครับเอาไปทอดด้วยน้ำมัน
คลุกแป้งสาลีลงไปกับปลา เอาไปทอด
เปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง ไฟกลางๆนะครับจะได้กรอบนอกนุ่มในนะครับ
ครับ
หั่นพอดีคำทอดเสร็จแล้วเนี่ยครับเอามาพักไว้ก่อนแล้วก็เอาตัวท
ลงั้ไปทอด
งตัวนะครับลงไปทอด
ครับ
นะครับ ทอดเสร็จก็
จัดจาน
นะครับจัดจานนะครับ เอาเนื้อที่ทอดไว้แล้วนะครับมาประดับแล้วก็แต่งด้วยใบมะกรูดกับพริกแห้งเป็นอันเสร็จ
แล้วเสิร์ฟกับน้ำของเราทั้งสองอย่างเป็นอันเสร็จสิ้นปลากะพงซอสมะขามยำส้มโอครับ
น้ำซอสสองอย่าง
คือหนูก็แปลกใจนะ
ตัวซอสนะ
ครับ
ว่าทำไมตัวซอสเนี่ยไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วทำไมต้องใส่เดี๋ยวต้องลองนะเดี๋ยวต้องลองว่าทำไมต้องใส่สองอย่าง
เดี๋ยวจะเราดูจะได้รู้ว่าเป็นอย่างไรนะคือทั้งสองอย่างนี้มันก็จะบอกแล้วอย่างที่พูดมันเป็นอะไรที่มันใหม่ขึ้นมาอีกอย่างที่เราไม่เคยเห็นนี่เราจะมาเห็นกันในวันนี้โปรดิวเซอร์เราไปทานแล้วโปรดิวเซอร์เราบอกว่าราดที่หนึ่งเรากินอย่างเดียวก่อนก็แบบหนึ่งราดที่สองก็แบบหนึ่ง แต่ถ้าสองอย่างรวมกันโปรดิวเซอร์บอกถึงตาย
โอ้โห
นี่คือที่เขาพูด
อ้าว
เพราะฉะนั้น
งั้นหนูกินอย่างเดียวดีกว่าหนูยังไม่อยากตาย
โตด้านสารนั่งเอาละฮะเริ่มเลยนะฮะขออนุญาตเลยนะครับ
ใครอยากได้ข้าวบอกหนูนะครับ
นี่นะฮะพวกเรามาทางนี้ได้เลยนะครับ
พี่เอกอยู่นี่ได้เลยพี่
นี่นะฮะผมก็จะลองตามที่เขาบอกก่อนนะครับนี่คือ
ขออนุญาตฝาก
ช้อนยังไม่ได้ใช้นะ
ไม่เป็นไรช้อนไม่ได้ใช้ฮะยังไม่ได้ใช้นะครับนี่ครับแล้วก็ตามด้วยนี่
วางไว้เป็นมุม
นี่ผมเอาอย่างนี้เลยนี่ผมเอาวางไว้นี่ก่อน
ใช่ฝากไว้ก่อนหนูก็ฝาก
ผมก็ฝาก เอาละครับ
ชิ้นขออนุญาตนะฮะ
คุณอ้อครับคุณต้องราดน้ำด้วยนะครับคุณไปกินเปล่าๆได้ไง
มาเร็ว
ตามนั้นเลย
โอ้โหพี่อ้อ
โทษครับขอบคุณ
พี่อ้อขอช้อนโอ้โหพี่อ้อ ผมเนี่ยนึกภาพไม่ออกอ่ะพี่อ้อตอนแรกอ่ะที่เขาพูดอ่ะ แต่ตอนนี้รู้แล้ว มันแตกต่างจริงอ่ะ
ครับ
สองอย่างใช่ไหมของซอสป่ะ
ถึงก็เงียบเลยอ่ะ
เงียบสิ
สดชื่นนะ
ซอสมะขามเนี่ย มันสดชื่นจริงๆ แล้วยังยำส้มโออีก
น้ำมะขาม
เงียบทำไมล่ะครับ
เฮ้ยมัน ผมมหัศจรรย์มากเลยผมไม่เคยกินรสเนี้ย
รสนี้ดีมาก
ผมไม่เคยกินรสนี้เลย มันหอมมากคุณผู้ชมแล้วมันหวานพอดีแล้วมันมีน้ำอยู่ในปากเต็มไปหมดทั้งที่ตัวปลายังกรอบอยู่เลยนะฮะแล้วตัวซอสมะขามมันนุ่มมากอ๋อไม่เคยกินอาหารรสนี้เลยอร่อยมากผมบอกอ๋ออร่อยนะเนี่ยติดอ่างเลยตอนนี้ ชอบ
ทั้งสองอันให้ความรู้สึกแตกต่าง
ใช่
แต่สำหรับผมก็ชอบทั้งคู่แต่ถ้าให้ชอบมากกว่านิดนึง 0.005 ผมชอบยำส้มโอ Simple but very very delicious
นี่
ต้องพูดอย่างนี้เลย ดูธรรมดามากเพราะใส่อยู่3อย่าง นะฮะแต่ใส่3อย่างที่มีกลิ่นครบทุกอย่าง
มนุษย์แตกต่างกันจริงๆผมนี่ชอบซอสมะขาม
ผมชอบซอสมะขาม
ผมชอบซอสมะขามมากแล้วก็พอผสม2อย่างผมเข้าใจที่ โปรดิวเซอร์ผมพูดแล้ว มันอร่อยจริงๆครับท่านผู้ชมมันอร่อยที่แตกต่างมากๆ
แล้วก็ตัวปลานะครับตัวปลาไม่มีกลิ่นเลยไม่มีกลิ่นเลยนะอ๋อไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน
ปลาเขาไม่มีอาหารกินครับ
อ๋อ อันนี้นี่เอง
ไม่
น่า
พี่อ๋อจะบอกว่าที่ปลามันไม่มีกลิ่นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นปลาทอด
ครับ
มันแล้วไม่มีกลิ่นอยู่แล้วคือแต่ปลาเนี่ยพอเนื้อของปลาได้รสสัมผัสของน้ำจิ้มทั้งตอนมะขามแล้วน้ำส้มโอเนี่ยมัน หนูก็อธิบายไม่ถูกว่ามันจะออกไปทางไหนหนูว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ลองทานดูแต่ว่า มันก็อร่อยอ่ะ
ขอผมบอกนิดนึงได้ไหมซอสมะขามเนี่ยหลายๆท่านอาจจะทำให้มันรู้สึกมัน เหนียวและกรีเว่เกินไป
ใช่
ของเขาทำไม่เหนียว
ไม่เหนียว
และรสชาติไม่ได้นัวนะต้องบอกว่ามันไม่นัวนะหลายๆคนจะออกนัวคือเหมือนกับน้ำปลาหวานนิดๆแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นซอสมะขาม ชัดเจนว่าเป็นซอสมะขาม
ใช่
เป็นความเอกอุจริงๆฮะอันนี้มันแตกต่างอร่อยมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านผ่านไปแถวนั้น
ใช่
เต็มที่ได้เลย
คืออยากจะบอกตรงนี้นึงว่า จริงๆแล้วอาหาร fusion food อย่างที่อาบอกว่า เราควรจะเก่งทางด้าน original ก่อนแล้วถึงจะทำ fusion food มันอร่อยได้
ถูกต้อง
กับเมนูนี้หนูว่าแนะนำไปนครชัยศรีคืออยากให้ไปลองชิมอาหารพื้นบ้านส้มโอเขาอร่อยจริงแล้วพอสองน้ำจิ้มนะรวมกันนะคุณผู้ชม
ตายไหม
อธิบายไม่ถูก
และอาหารพื้นที่ด้วย
ถึงตาย
โอ้โห
นะเมนูปลากระพงซอสมะขามยำส้มโอนะครับสำหรับ fusion food เมนูนี้รับจากผมไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
โอ้โหยินดีด้วย
ขอบคุณครับ
ดีใจมาก
อร่อยอ่ะ
fusion food ได้อร่อยมาก
คือเรียนท่านผู้ชมซ้ำอีกครั้งนะฮะเราไม่มีการเตรียมกันและไม่มีการบังคับว่าใครจะให้คะแนนหรือไม่ให้คะแนนอย่างผมถ้าผมชอบแล้วเขาไม่ชอบหรือเขาเฉยๆท่านไปดูเทปได้ผมจะบอกว่าเมนูนี้ผมขอปรบมือให้ ซึ่งในเป็นร้อยๆเป็นพันๆเมนูมีผมปรบมือไม่กี่เมนูเพราะเขาแย่งไปก่อน เขาจะแย่งไปให้10คะแนนซะก่อนแต่อันนี้คือได้10คะแนนเต็มจริงๆมันอร่อยแตกต่างจริงท่านผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบคุณดร.ณัฐกฤตขอขอบคุณร้านครัวเมืองไม้นครชัยศรีนครปฐมอยู่ที่วูดแลนด์นครปฐมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดนี่เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ท่านต้องลองทำกินดูหรือถ้าไม่ลองก็ไปร้านเขาได้เลย เป็นความแตกต่างลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และถ้าไปนั่นแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิดอร่อยอย่างนี้น้ำเงี้ยวอร่อยมากๆ
ไม่ผิดหวังถ้าใครไปน่านต้องทานนะเวลากินแล้วน้ำตาคลอเลยอะคิดถึง
พายเมอแรงครับ
ผมอยากจะเติมศัพท์คำนำหน้าให้คุณเป็น crispy pie เมอแรง
อร่อยมากครับแล้วมันก็เป็นอะไรที่แตกต่างมาก
ไม่ผิดเลยนะคุณผู้ชมครับเขาบอกเลยว่าความอร่อยที่ไม่เคยเปลี่ยนของเขา
เขายังฉลาดไม่พอ
ยังไงครับ
เพราะว่าเขาเอาอันนั้นผมเอาอันนี้ ทำไมครับ